ก่อนจะแปะนะครับ ให้ขอบจิเต้นะครับ เลยประมาณสัก1มิลถึง2มิลนะครับ อยู่ที่ความหนาของผ้า PVC นะครับที่ห่อจิเต้ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะนะครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาแปะจิเต้ติดกับพื้นรองเท้าแตะนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นจิเต้แบบห่อนะครับแบบห่อจิเต้แบบนี้นะครับ แปะติดกับพื้นรองเท้าตัวนี้นะครับ ครับก็หลังจากเราทากาวแล้วนะครับทากาวจิเต้แล้วก็พื้นนะครับ พอกาวแห้งเราก็นำจิเต้มาแปะติดกับพื้นนะครับ วันนี้ช่างกบมีเทคนิค ในการแปะจิเต้ติดกับพื้น แบบจิเต้ที่ห่อนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มีเทคนิคแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจับในลักษณะนี้นะครับ เอาจิเต้ชนนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก่อนจะแปะนะครับ ให้ขอบจิเต้นะครับเลยประมาณสัก1มิลถึง2มิลนะครับ เลยขอบพื้นนะครับแบบนี้ อยู่ที่ผ้านะครับ อยู่ที่ความหนาของผ้า PVC นะครับที่ห่อจิเต้ตัวนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำแบบนี้เลยนะครับ แปะนี่นะครับ เลยออกมาแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับเผื่อเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่ขอบเหมือนเดิมนะครับผม ไล่ขอบให้รอบเลยนะครับ แล้วค่อยมากดตรงกลางนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็ไล่ขอบนะครับ แล้วกดตรงกลางนะครับ แค่นี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคดีๆในการแปะจิเต้รองเท้าแตะติดกับพื้นรองเท้าแบบนี้ที่ช่างกบได้นำมาฝากเพื่อนๆ ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ